สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เขตต์ ฐานทัพยอมรับทำทุกอย่างไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเขตต์ ฐานทัพนักแสดงชื่อดังได้ออกมาเผยถึงชีวิตการเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งถามว่าน้องดีจ้าลูกชายตอนนี้เป็นยังไงบ้างเจ้าตัวตอบว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับคุณครูโทรมาเล่าให้ฟังเกือบทุกวันเป็นเด็กอินดี้สั่งซ้ายไปขวาสั่งขวาไปซ้ายถามก็จะไม่ตอบถามว่าก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าโดนทำร้ายที่โรงเรียนแนทตอบว่าคือจริงๆก็เด็กเล่นกันแต่ว่าบางทีมีแรงไปอะไรไปบ้างบังเอิญว่าดีจ้าเขาจะไม่ยอมบอกเขาก็จะบอกว่าทำเพื่อนไม่ดีเขาก็จะพูดอยู่แค่นี้แล้วเขาก็จะไม่ยอมเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนมันก็เลยเป็นความที่แบบไม่สบายใจของเราแค่นั้นเองเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องไปบอกคุณครูว่าเขาไม่เล่าให้ฟังคุณแม่เลยต้องโทรหาครูบ่อยหน่อยครูก็จะโทรหาคุณแม่บ่อยหน่อยเพราะว่าต้องเล่าให้ฟังว่าที่โรงเรียนทำอะไรบ้างถามว่าเห็นว่าทำทุกวิถีทางให้ได้ลูกชายคนนี้มาเจ้าตัวเผยว่าจริงๆเราก็ทำตามธรรมชาติมาตลอดทำทุกอย่างฝังตัวอ่อนทำกิฟสุดท้ายก็ยังไม่ได้จนสุดท้ายมีพี่ที่เคารพท่านหนึ่งแนะนำให้รู้จักอาจารย์ท่านหนึ่งเขาก็เอาดวงเราไปตรวจดูให้ลองไปทำแบบนี้ดูนะซึ่งระหว่างนั้นตั้งแต่แต่งงานกันมาเราไม่เคยไปขอที่ไหนมาก่อนเลยซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราไปขอตอนนั้นบอกตามตรงว่าเราไม่เชื่อหรอกแต่ว่าอยากลองดูไม่น่าเสียหายถามว่าการแสดงเขาก็ชอบเห็นว่ารถล้มก็ให้คนมาถ่ายรูปเจ้าตัวตอบว่าอ๋อใช่ใช่คืออยู่ดีๆอย่างที่ลงใน ไอ จี ไปก็แบบอยู่ดีๆก็มีรูปส่งมาพี่เลี้ยงส่งมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเขานอนลงไปแล้วรถไปทับตัวเขาเองแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าส่งให้ป๊ากับแม่ดูหน่อยเราก็ตกใจแล้วก็ถามพี่เลี้ยงว่าเกิดอะไรขึ้นรถล้มหรอแต่สิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏว่าดีจ้าบอกว่าให้ถ่ายให้แล้วก็หัวเราะก็คือแกล้งล้มเรียกร้องความสนใจถามว่าทายาทคนที่สองเป็นอย่างไรบ้างเจ้าตัวเผยว่าอยากมีนะแต่ยังไม่มีแน่เลยในตอนนี้ความเป็นพ่อแม่ที่ต้องดูแลลูกก็หนักหนาอยู่นะเคยวางอยากมีแต่ก็ต้องดูสุขภาพแนทเป็นหลักต้องดูว่ายังสามารถมีได้ไหมแต่ดีจ้าอยากมีน้องเขาอยากมีน้องของตัวเองและถ้าเบบีมาก็ไม่ติดถือเป็นเรื่องน่ายินดีถามว่าน้องดีจ้ายังซนอยู่ไหมแนทตอบว่าซนเล่นกับพ่อทุกวันเลยนี่ซื้อนวมแล้วนะเขตตอบว่าซ้อมพ่อทั้งวันเลยกลางคืนชอบเล่นมวยชอบต่อยพ่อก็คือเด็กผู้ชายอักรับชอบเล่นแรงหน่อยโชคดีที่เขาไม่เล่นอะไรกับเพื่อนไม่ได้อะไรกับคนอื่นจะเล่นแต่กับผมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ